สบายดีสาวตาดำจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบรรยากาศยามเช้าเด้มื้อนี้สาวตาดำก็บ่ได้ไปทางใดจ้า อยู่เถียงนาเฮาคือเก่าเพราะว่าคันสิออกไปทางใดก็ ยากเวียกนำเถียงนาอีกจ้าหญ้ายูก็ขึ้นหลายช่วงนี้เมื่อวานก็พากันลกหญ้าในไร่นาเด้แล้วก็ อยู่ทางเทิงน่ะก็หญ้าก็ยังเสียบ่แล้วอยู่จ้า เบิ่งเบิ่งมื้อนี้สาวตาดำก็พามาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าเด้มื้อนี้ลมพัดวอยวอยเบิ่ง อันนี้สาวตาดำขึ้นมาอยู่ที่ที่บอนจิบกาแฟบ่าวรันนี่จ้า เพราะว่าขึ้นมานี่บรรยากาศดีหลายหลายเด้เบิ่ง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 อู้หูย สุดยอดหลายบ่าวรันนี่นี่ฮู้จักเด้อว่าบ่อนใดเป็นตาชมวิว เกือบเพียงหลังคาเถียงพูนละจ้า ความสูงของบ่อนอันจิบกาแฟบ่าวรันนี่นะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเสียหญ้าอยู่ด้านเทิงพูนละจ้า สาวตาดำว่าว่าแต่พายุสิมาอีกอยู่บ่น้อมื้อนี้เนาะพอแต่ตื่นมาก็ยังบ่เห็นแดดอยู่เด้นี่นะเบิ่งในภูฟ้าก็ครึ้มอยู่ แนมไปฝั่งนั่นก็เขียวเขียว ตาสะอ้อนข้าวอยู่หน้าทุ่งนี่นี่จ้านี่ ไอ้ทัฟฟี่น้อยทัฟฟี่น้อยทัฟฟี่น้อยมาแต่ไสลูกหืม มาแต่ไส หน้ายุ่งหน้ายองค่ะคือพี่สังนี่ทัฟฟี่ ทัฟฟี่ตีซ่าต้องแต่งงองแงงเด้หืมอะทัฟฟี่ตีซ่า ผักหญ้าสาวตาดำก็เริ่มบ่เป็นตาแล้วจ้าช่วงนี้สาวตาดำว่าสิลกแล้วก็สิปลูกสิหว่านใหม่เด้ผักนะเพราะว่า เมื่อกี้นี่นะฝนตกดีดีแล้วก็เฮ็ดให้ผักสาวตาดำเหลืองเบิดเลยสาวตาดำสิลกออกแล้วก็สิให้บ่าวรันนี่เพิ่นอันคุยๆขี้ดินแล้วก็สิหว่านเม็ดใหม่จ้า สภาพผักสาวตาดำก็สิเป็นแบบนี้เลยจ้า นี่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  เป็นคือกันกับใบเขาเลยเด้เหลืองคักปานหยังแต่ก่อนสิเสียถิ่มสาวตาดำก็สิเด็ดเอาดอกมันก่อนจ้า ดอกมันขึ้นใหม่นี่สาวตาดำว่า โตอ่อนโตแข็งแต่ตัวใดอ่อนสาวตาดำก็สิเลือกเอาแล้วก็เด็ดเอาแล้วก็สิไปลวกกินกับแจ่วจ้า เดี๋ยวสาวตาดำให้เบิ่งนี่ แข็งคักปานหยังเลยเด้ สำไม้อันอยู่ในป่าพู้นล่ะทั้งที่เฮานะใส่พุ่นขี้งัวแล้วก็รดน้ำบ่เคยขาด นี่เดี๋ยวสาวตาดำเก็บเอาดอกน้อยๆมันจังสิไว้ไปลวกกินกับแจ่วจ้า แล้วก็สิเอาอันจกมาถากถิ่มเลยเด้บัดนี้นะ เพราะว่าเม็ดน่ะยังอยู่สาวตาดำมันบ่ได้หว่านเบิดเพราะว่ากระปุกเม็ดบักใหญ่ ก็เลยหว่านเอาครึ่งหนึ่ง ถ้ากินตัวนี้เบิดแล้วก็สิหว่านใหม่ว่ะกะไว้นะบัดพอใหญ่เท่านั้นล่ะใหญ่แล้วเราได้กินอยู่สองสามเทื่อเด้ เก็บเอาดอกมันแล้วสาวตาดำก็สิมาสวะถิ่มบัดนี้นะจ้า อันนี้สาวตาดำก็เสียออกแล้วเรียบร้อยแล้วจ้าแต่ว่าเมื่อกี้สาวตาดำลองฮุบไปให้ป้าเบิ่งปรากฏว่าป้ากินจ้าสาวตาดำก็เลยสิฮุบใส่ล้อเข็นแล้วก็สิสุกไปให้ป้าจ้า นี่ ป้าด ตอนปลูกตอนถ่ายเพิ่นใหญ่น่ะเป็นเดือนบัดพ่อเสียถิ่มบ่พอฮอดฮอดสองนาทีเบิด อู้ย บ่ได้น้อยๆเด้ผักนี่นะตั้งหลายนี่ ใครแน่แต่ว่าปลากินจ้า คันปลาบ่กินสาวตาดำซ้ำสิเสียดายค่ะ เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งบ่าวละนี่ก่อนว่าเพิ่นเสียหญ้าแล้วหรือยังเนาะ ป๊าดผู้ กระจุกกระจุยอยู่คนเดียว สาวตาดำก็คิดว่า เพิ่นสิใส่ปุ๋ยสาลีเด้มื้อนี้นะ เพราะว่าสาลีเฮาใหญ่เบิดละจ้านี่ ปลูกก่อนก็ใหญ่ปลูกน้ำหลังก็ใหญ่แล้ว ป๊าดมาเสียหญ้าสวนหมักเพชรเนาะกับตุงตุยเนาะ
สบายดีตอนเช้าๆครับผม เพิ่งเอาวัวออก กำลังคิดอยู่ ว่าจะเสียหญ้าออกให้หมดแล้วก็ว่าจะปลูกข้าวโพดอีก
อยู่หม่องนี้บ่
สองแถว แมน เพราะว่าปลูกได้อยู่ดิ ได้ไหม
ได้จ้า
น่าจะได้อยู่เนาะเพราะว่า น้ำมันก็ไม่ได้บวมเท่าไหร่ เพราะว่าต้นพริกนี่มันบวมนะถ้าโดนน้ำแต่ว่าถ้าต้นข้าวโพดนี่
แมน
มันชอบน้ำอยู่นิดนึง
ต้นข้าวโพดนะแข็งแห้งอีหลีเด้
ถ้าปลูกได้อีกสองแถวนะก็โอ้
สุดยอดเลยล่ะ <laughs> ฮอดได้สาวตาดำฮอดได้ปิดแล้วก็จีขายในแคมทางพุ่นละเนาะ
เหลือเฟือ แมน นี่ ก็จะเสียหญ้าออกแล้วก็เอาต้นข้าวโพดมาลงทั้งสองแถว
จ้า
ได้อยู่แถวนึงอันนี้แถวนึงแล้วก็
ป๊า
อันนี้แถวนึง
ด
นี่
คันได้ซับต้นหมากเพชรออกปัดเสียได้เด้เพราะว่า
เอาไว้นี่แหละ
หมากเพชรเฮาก็เป็นหมากเรียบร้อยแล้วจ้า
ดีกว่าปล่อยให้มันว่างอะนะ
สิปลูกมื้อนี้เลยบ่
ยัง เพราะว่า เผื่อจะเสียหญ้าเสร็จไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าวันนี้นะ
อ๋อ
เพราะว่าหลายเวียกเลย
จ้า
เวียกยังเยอะอยู่ก็อยากใส่ปุ๋ยตัวนี้ด้วย หญ้าฝั่งนู้นก็ยังไม่เสร็จนะครับ แต่แค่ที่จิบกาแฟแบบนี้ก็ยังไม่ได้ตอกไม้อยู่
นั่นแน่
ว่าจะยึดโครงให้มันแน่นนะครับผม ต้มน้ำร้อนให้หน่อยเดี๋ยวจะขึ้นไปเอาหญ้าให้วัว
จ้า
เพราะว่าตรงนี้กับหญ้าโบมีแล้วต้องขึ้นไปเอาหญ้าที่สวนลงมา
เด น้องต้นกล้ากับแม่ก็กำลังพากันหาเล็มกินหญ้าอยู่จ้า เดี๋ยวสาวตาดำไปต้มน้ำฮ้อนให้บ่าวรันนี่ก่อน สู้ๆเด้อ ขึ้นมาขึ้นมาจ้ามื้อนี้นะเบิ่งในภู ลมกระพัดวอยวอยอยู่ อืมลูกๆสาวตาดำก็พากันนอนเต็มอยู่เถียงนาผู้เด้ เดี๋ยวสาวตาดำพาไปเบิ่งตองแต่งกับงอนแง่นพากันนอนคักคัก อากาศแบบนี้บ่ให้คนอยากนอนไปใส่ขนาดหมายังนอนบ่อยากตื่นจ้าเบิ่งซุมเพิ่นนอนน่ะ ป้า สละมานอนคักเถอะเนาะลูกเนาะ เห็นนั่นหลายคนบอกให้สาวตาดำปูบ่อนให้น้องนอนแน่ว่าซั่นลูกสาวตาดำบ่ได้มักเด้อปูผ้าห่มให้นอนนะเบิ่งแน่นี่เพิ่นมาหาขวัดขุมเต็มแถวอันกกเสาเฮือนพี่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 เพิ่นบ่ได้นอนเด้อบ่อนที่มีอันผ้าห่มปูนะ นี่เพิ่นมักคือหยังนี่วางได้เป็นขี้ดินเย็นๆเลยเพิ่นมักมานอนคือหยังนี่ต้องแต่ง นอนคักเถอะละลูก แง่นแง่นโอ้ย อืม ห่าน ห่าน <laughs> ต้องแต่งแง่นแง่นห่านโอ้ยงองแงงไปใส่ฮะ พากันนอนค่ะคือพี่สังนี่ มาแล้วบ่น้อคนไปเอาหญ้านี่น้อ สาวตาดำกับต้มน้ำถ่าจ้า ป้าพุนพุนจ้า สงสัยแมนบ่าวลันนี่แหละโลดและนี่ แก่หญ้ามาพร้อมเอ้า ไต่คะน้าไปน้ำเอ้ย เอ้าจักหญ้าจักคนละสิโงยก่อนกัน เอาเลยมาเลยจ้า โอ้ย <laughs> น้องต้นกล้าย่าน อ้าว ผู้ สุดยอดเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปฮอด ไปฮอดละเกี่ยวเอาเกี่ยวเอาเลยบอ
เกี่ยวไว้แต่เมื่อวานแล้ว
อ๋อ
มัดไว้เฉยๆ อ้าว
โอ้
บำรุงซะหน่อย
โอ้
วัวแม่ลูกอ่อน
<laughs>
แทบบ่ บารนี่เห็นเห็ดพวกไก่น้อย
ป้า
ออกที่เดิม
แมนบอ
กำลังเป็นดอกตูมอยู่นะ
โอ้โหสาวตาดำอยากเห็นแล้วจ้า
เนาะ เดี๋ยวบารนี่เติมกาแฟก่อน <laughs> เดี๋ยวเติมกาแฟก่อนค่อยขึ้นไปเก็บ
เติมกาแฟแล้วจังคอยขึ้นไปเก็บบ่มันสิบ่บานบ่เนาะ
ยังดอกตูมอยู่นะ
จ้า
ยังเป็นตูมอยู่
ไป
พูนมาไปสั่งลุงเพน
ลุงเพน
พูน
ป๊าดเมื่อกี้นี้ยังพากันนอนเต็มอยู่
ต้องแต่งกับมานำ หลานแต่งกับมานำบอกหลานแต่งนี่มาขึ้นรถนะ มาขึ้นรถเร็ว
เอา สอนเอาเลยจ้าสอนให้ขึ้นรถจังหน่อยกะติดจักรถสิไปทางใดแล้วก็แล่นน้ำหลังเลยหัน
อ้าว หัดขึ้นรถคอฟฟี่นะรู้จักความมาเด้อสตาร์ทรถออกมาเลยนะครับ
<laughs>
เป็นย่านงัวเด้อแต่งอะ ย่านย่านงัว
น้องต้นกล้ากินนมเสยบ่สนใจน้ำหยาขี้ดื้อขี้ดื้อน้องต้นกล้าสาวตาดำก็ได้
พิกกี้นะเฮาดีแท้ต้องแต่งนะ
ไปเมื่อกินกาแฟจ้า
ไปไปแต่ง
น้ำฮ้อนแล้วล่ะ
ไป แต่งออกไหม
ความเพิ่นซอกสาวตาดำมาเบิ่งเนี่ยฮะ
โอ้โห
ทางดีๆบ่ไปเห็นได้ว่ามาไต่คันนาแต่ก็ตกคันนาแหละพอแห้งล่ะเนาะ
เอา
เบิ่ง
ข้าต้องแต่งนี่
คนอีหยังมักยากแท้สาวตาดำว่ะเบิ่ง อ้าวไต่มาเลย ไปทางใดเด้คนนี่เนาะ ป๊าด พละโพดน้องบาลานี่เนาะผู้
อยู่นี่อยู่นี่
โอ้โห
วันแรกวันแรกมาเลยมาเลย
ป๊าดจังว่าเพิ่นคักเนาะ
ขึ้นมาได้อยู่บ่
ขึ้นบ่ได้จ้า
เตรียมที่นั่งให้เรียบร้อยมาเลย
<laughs>
มาขึ้นมา
สาวตาดำสาวตาดำจีหนังเด้งหลุมเด้อบ่าวรันนี่เด้อ
มานั่งคุยกันเร็วๆ
ป๊าดผู้
แซ่บแน่นอนครับผม ฉลองวันแรกครับผมวันนี้นะฉลองกินกาแฟวันแรก เมื่อวานว่าจะฉลองแดดจ้ามากก็เลยไม่ได้ฉลองเลย ก็ได้ฉลองแต่วันอ่าที่ไม่มีแดดนี่แหละ <laughs> ถ้ามีแดดก็ได้อพยพเข้าไปด้านในนะครับ อ่า นัวแน่นอนวันนี้นะ ขึ้นมาจนได้เนาะ เออ บอกแล้วว่าตรงนี้เรา ลมดีมากนะครับผม
บ่าวรันนี่สาวตาดำแห่งขึ้นมาก่อนจ้า
บอ ถ้ารู้แบบนี้วันนี้ทำแต่แค่ตรงนี้ตั้งนานแล้วนะครับผม ไม่มีเวลาอันนี้ก็ทำแบบทุลักทุเล
บ่เฮ็ดได้จังได้เพราะว่าให้สร้างมาเลื่อยไม้ตั้งเหิงแล้วจ้าสาวตาดำเห็นไปป้าอยู่หันเจนสิดอกละไม้แดงนะเพราะว่าพ้นตกใส่เรื่อยๆเด้
หาจังหวะทำไม่ได้เนาะ ว่างสักสองสามชั่วโมงก็จัดเลยนะครับแต่ก็ไม่ตรงนิดนึงไม่เป็นไรนะครับพอดีมีสีสัน
บ่ต้องเอางามหลายจ้าจักหน่อยแขกมาเห็นเพิ่นว่าโอ้ยบ่าวรันนี่ไปเฮ็ดตะแคร่ให้นั่งแน่นะบัดว่า
งานเข้าเลยเนาะ
<laughs>
อืม แซ่บแน่นอนกาแฟวันนี้ เพราะว่ากินในที่สูงนะครับ
อืม
โอ้โหสุดยอด ลมก็พัดแรงแรงวันนี้
<laughs>
อากาศก็เป็นใจอีก กาแฟก็แถมแซ่บอีกนะครับผม
ป๊า
อื
ด
ม
มื้อนี้สาวตาดำว่าฝนสิตกบ่น้อแบบบ่าวรันนี่
วันนี้ว่าจะชวนไปหลายอย่างอยู่นะ
ไปไสน้อ
ไปตกเบ็ดก็อยากไป เพราะว่าต้องไปซื้อปลาร้าเลยนี่นะเพราะว่า เผื่อสิ้นเดือนเผื่อติดธุระนู่นนี่นั่นอีกเดียต้องไปซื้อไปเลยสัก ก่อนเดินทางสักห้าวันนะครับผม
อืม
ไปกินกาแฟเสร็จเดี๋ยวจะพาไปหาเมนูเช้า
จ้า
เดี๋ยวขึ้นไปเก็บเห็ดปวกนะครับกำลังเป็นดอกตูมเลยรอบนี้
โอ้ย
ไปรอบก่อนๆนะโอ้โหบานหมดอืม
แซ่บบ่
ไป หมดจอกนี้ก็เดินทางเลย อืม โอ้ยังไม่หมดอีกนิดนึง
โอ้ย
กระเทินกระเทิน มาเดี๋ยวกาแฟเย็นโบเซฟดิ วันไหนน้ำจะท่วมเนาะ
อุ้ยสาวตาดำบ่ให้ท่วมดอกจ้า
จะนั่งชมวิวคักๆเนี่ย อยู่นู่นอยู่นู่น
ป้า มารอบนี้ออกอยู่ได้เงาหมักข้อเลยบ่
นี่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 
โอ้โห โอ้
ช่วย
ป้า สาวตาดำบอกกินก็ได้เด้อแกงเห็ดปวกใหญ่บ่ละนี่
เป็นไง
ป้างามอีหลีจ้า
โอ้โห
อุ้ย
ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมดยังไม่หมดอยู่นี่นี่
อยู่แถวใดแน่
พี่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 
ป้า คักเนาะ
นี
โอ้โหย
่
อืมนี่จ้าเห็ด อุ้ยงัวน้อยห้อง นี่จ้าเห็ดปวกไก่น้อยหาเกาออกอืมแบบนี้แหละสิ่งที่สาวตาดำตามหานะเบิ่งแน่เบิ่งแน่ ตุมๆทั้งนั้นเลยจ้าป๊าดคักอีหลี ว้าได้เฮ็ดจูมแล้วบ่ปากเนาะ
เอายากยาก
ให้สาวตาดำเก็บเฮ็ดบ้านทางเทิงพุ่นเนาะ
อันนี้รุ่นใหญ่อยู่ดิ
ป๊า
เห็ดปวกไก่น้อยแต่ว่ามันเป็นรุ่นใหญ่นะ
ด อันนี้เฮ็ดปวกไก่ใหญ่จ้านี่สาวตาดำให้เบิ่งใกล้ๆบอนเบาละนี่เก็บป๊าดสุดยอดหลายสุดยอดแห้งอีหลีเบิ่งเบิ่งเบิ่งดอกเฮ็ดนะ
โอ้โห
อู้ห
หืมเป็นไง
ย
เอายากขนาดนี้นะ
ตาสะออนเนาะนี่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 
จะเก็บแบบ ไม่ล้างมากนะ ไม่เหนื่อยล้าง ต้องเอาดินออกให้หมดนะครับผมนี่
อ๋อ จ้า
เอาไปสลาวสลาวใส่น้ำแล้วก็แกงเลยนะครับ นี่เก็บแบบสะอาดๆนะ
จ้า
อืมพร้อมดื่ม
หูย
แก้วน้ำแก้วน้ำ
<laughs> มามาสาวตาดำสิเก็บก่อนสิบ่ทันแกงเด้จักหน่อยนี่
พูดนะ หิวข้าวเช้าแล้ววันนี้นะ
อยากเข่าแล้วบ่
อุ้ย หิวข้าวแล้ว ป้าดอกบักใหญ่เลยผู้ ถือว่าใหญ่นะนี่นะ
ใหญ่แห้งอีหลีจ้านี่นี่สาวตาดำให้เบิ่งนี่ อวยสวยอยู่เด้
แบบนี้อ่ะขยันอยู่ครับผมเห็ดปวกไก่น้อยแต่ว่าดอกใหญ่อยู่ ได้การนะครับผม
เห็ดปวกไก่ใหญ่จ้าบอกอยู
<laughs> ไก่ให่ญ่ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ รอบก่อนหน้านั้นมีแต่ดอกน้อยๆแล้วก็บานหมดนะครับ
แม่น นี่บอกแล้วนี่
โอ้
สำนิ้วมือนิ้วมือเนาะ
แกงแซ่บไอ้นี่ดอกตุมๆนี่นะ
แม่น เสียดายอย่างหนึ่งจ้าแม่บอกออกมามือนี้นะ เสียดายค่ะ
<laughs> แม่ไปรับจ้างดำนาอีกแล้ว
แม่น่ะบอกออกมาเก็บเห็ดปวกน้ำสาวตาดำเลย
แม่ขยันเก็บไปเด้อเห็ดปวกไก่น้อยนะ เอาลุย หนึ่งชั่วโมงให้เสร็จนะ เพราะว่าต้องเก็บแบบพิถีพิถันนะครับ
สิบ่สองชั่วโมงพุ่นบ่
สองชั่วโมงบ่
แม่นจ้า
ไม่แล้วก็เก็บเอาแต่ดอกมันที่มันตูมขึ้นมานี่ ดอกน้อยๆก็เอาไว้ก่อน สายๆประมาณสองชั่วโมงค่อยขึ้นมาเก็บอีก
จ้า
อืม ดอกน้อยไม่ต้องเก็บหมดนี่ เอาไว้เก็บรอบที่สอง โอ้โหจุ่มนี้ ฟึด นี
ป๊า
่
บาทเดียวกำหนึ่งเลยเนาะ
คักคักคัก
ป้าพี่พี่ทั้งเทิงพี่ก็ออกเนาะ
บอโอ้ จัดไปเลย ผ่านไปยี่สิบนาทีครับผม ยังไม่หมดอยู่นะครับ <laughs> โอ้ย
แต่ได้หลายแล้วเด้อจ้านี
โอ้พอ่แกงแล้ววันนี้ก็ได้สี่ห้าดอกเอา
มา ป๊าดอยู่บ่อนนี่สาวตาดำว่าสงสัยดินงามแท้ๆโลดนี่
หืม วาสนาเพาะแต่เห็ดปวกน้อยนะครับผม
แม่นจ้า
ไม่เคยเพาะเห็ดปวกใหญ่เลยนะครับ
โอ้ยจักมือใดล่ะสาวตาดำสิไปหาเห็ดปวกใหญ่เด้เพราะว่า
ไม่ทันหรอกโชนบ้านบารนี่นะ คนแบบหาอยู่หากินเยอะนะครับผม
ค่ำมาแล้วสาวตาดำเห็นถือไฟสายเข้าป่า
แมน
อยู่นี่นะ
ป่าไม่ค่อยเยอะนะครับแถวแถวเลาะเถียงนานี่มีแต่สวน นี่แหละทำไร่ทำสวนบ่ค่อยมีป่าแล้วนะครับผมเห็ดปวกใหญ่ก็เลยหายากมากๆนะครับ
แมน
เอาลุย หิวข้าวแล้วบารนี่
อดเอาจ้าแป๊บหนึ่งแล้ว
กาแฟหมดฤทธิ์แล้วครับผม
กลมโกกลมโกยแล้วละบ่นอ
ไปเอาสาดให้หน่อยจะมาปูนอนเก็บเนี่ยโอ้เก็บเอวแท้
โอ้ย พอละมั้งบ่าวละนี่
พอแล้วบ่
จ้านี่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 ป้า
โอ้
ดอกจุ่มๆทั้งนั้นเลยแกงแซ่บคืออย่างนี้เด้อสาวตาดำอยากบอก
เป็นไง
นี่
โอ้อยากพอแบบนี้สัก สิบหมู่ร้อยหมู่เลยเนาะ
ป้า
ป้าบ่ได้มีเดี๋ยวไปขายตลาดแบบนี้นะ
ด แม่นบ่มีดอกบ่มีผู้ใดสิมานั่งเก็บอันน้อยๆ
อันนี้ถ้าซื้อจริงๆนะเกือบ สองร้อยเพื่อนนี่นะ
ป้า
ถึงไหมสองร้อย
ด
ถ้าแกขายนะถึงอยู่
<laughs>
ถือว่าเยอะนะถือว่ามานะ
หมานหลายจ้า
หายากมากนะครับผมที่จะมาถูกจังหวะเป็นดอกตูมแบบนี้นะ อี พี ก่อนนั้นนะ มีแต่ดอกบานเนาะ
แมน
อันนี้นะโอ้โชคดีมากครับผม ดีแต่ฝนไม่ตกถ้าฝนตกเมื่อคืนนะบานแน่นอน
ไปพอแล้ว
พอแล้วป่ะ
พอแล้วกระเพาะสาวตาดำขึ้นแล้ว
ไปพอแล้วก็พอ
เดี๋ยวสาวตาดำไปหลอกเอาผักสไลด์ไปใส่แกงเห็ดปวกไก่น้อยก่อนจ้า ท่านี่เด้อ
โดย
น้อย น้องทำนา นี่ส่วนงัวทางเทิงนี่ก็เอามาผูกอยู่พี่จ้า วางสวนสาลีตัวเก่าแต่ว่าเฮาลื้อออกเบิดแล้วปุ่นตัวใหม่กำลังเริ่มงามตาเดี๋ยวสาวตาดำเก็บเอาผักสไลด์ก่อนจ้า สาวตาดำก็เก็บพอเรียบร้อยแล้วจ้าเบิ่งในบริขึ้นมาเอาแต่เหิงงามงามเด้ยอดสไลด์นะสาวตาดำหาหมากมันสิเมื่อใส่แกงกับโบมีหมากสงสัยยังบ่เป็นหมากอยู่จ้า
โอ้เอามาทำอะไรนี่หมากกะแตนี่
สาวตาดำสิเอาเมื่อผ่ากินจ้า
กินได้บ่
กินได้
โอ้วันนี้บ่เคยกินในหมากกะแตนะ
ป้าตอนยังน้อยสาวตาดำหมักคืออย่างนี้เด้อ
บ่ ไปเดี๋ยวลองชิม
ไปจ้า
เพื่อแต่เอาไปหมุนชนกันเล่นน่ะ
<laughs>
มาขั้นตอนต่อไปครับผมล้างเห็ดนะครับ อันนี้น่าจะล้างไม่ยากเนาะเพราะว่าเป็นดอกตูมนะครับ
แม่นจ้า
อ๋อล้างแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าเราเก็บแบบสะอาดสะอ้านเลยนะ
แม่น
โอ้โหเยอะจริงๆ
ป๊าดสิกินเบิร์ดวะล่ะ
<laughs> เยอะกว่าทุกรอบที่เก็บมานะครับ
แม่นแม่น
ทุกรอบที่เก็บมาละดอกบานบานนะครับ
สาวตาดำว่าถ้าให้บ้านนี่สองกระซามแท้ๆโลด
บอ
แม่นขนาดจุ่มยังได้สำนี่
อ้าวพอดี
นี่
ล้างแล้วก็ ทำเมนูอะไรเอ่ย
แกงจ้าแม่น
แกงบ่ ถ้าใส่ตู้เย็นไว้มันจะเปื่อยไหม
บ่เปื่อย สองมือกับบ่เป็นหยังสาวตาดำเคยไหว้แล้ว
อ๋อ อ๋อเอาไว้ให้แม่ด้วยครับผม
แม่นไว้ให้แม่ครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวตอนเที่ยงตอน พ่อน่าจะลงมากินข้าวด้วยอยู่ โอ้คักเนาะไปอุ้ยซ้วยอยู่นะครับผม
นี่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 
ป้าโถเอา สโลมน้ำแป๊บเดียวก็ออกแล้ว ล้างไม่ยากนะครับผมสำหรับเห็ดปวกไก่น้อยนี่ นี่ นี่ ล้างไม่ยากเพราะว่าบอลนี่เก็บมาแบบสะอาดสะอ้านนะครับผมบางคนเก็บไม่ไม่เป็นเนี่ยโอ้โหดินเยอะนะครับผมบอลนี่ตัดตีนมันทิ้งหมดนะ สรุปแกงเห็ดเนาะ
แม่นจ้า
อ๋อ แกงเห็ดปวกไก่น้อยแซ่บๆนะครับไม่ได้กินหลายวันแล้ว ลมพัดเย็นสบายนะครับวันนี้
เย็นเย็น
เอา ล้างสักสองน้ำเนาะ
แม่น
อืม ขาวจั๊วะ ถ้าไปขายเนี่ยโอ้โหชาวบ้านแย่งกันนะครับผมดอกแบบนี้นะ
สาวตาดำบ่เคยเห็นเขาเก็บอันเห็ดปวกไก่น้อยไปขายที่ตลาดจักเถื่อเด้
บอ
แม่น
<laughs> เพราะว่าได้แต่ดอกบานดิ ดอกตูมๆเนี่ยโอ้ ยากมากนะครับที่จะเก็บทันเวลานี่ ตำเครื่องแกงเลยครับผม
ข้างหมอละบ่
ข้างหม้อเรียบร้อยนะครับ เอาแซ่บๆเด้อหิวข้าวอย่างแรงนะครับตอนนี้
จ้า ข้าวเบื่อลงไปเลยจ้า ข้าวเบื่อกับมะเขือที่สาวตาดำตำดิ ใส่เห็ดลงไปเลยจ้า
มาใส่ปลาร้านัวลงไป เออเฮ้ยปลาร้านัว
เต็มกระปุก นี่
โอ้โหใกล้หมดหรือยัง
ยังจ้า
แป้งนัวครับผม
จักหน่อยจ้า <laughs> บ่าวรันนี่มักหลายๆโบ
ใส่หลายกระเซบหลายเด้
มาบัดนี้กะ
เห็ดสุกแล้วบ่
ใส่ แม่นสุกแล้วจ้า
เอา
ใส่ผักสไลด์ลงไปเลย ผักนางตู่เสียดายบ่มีผักติ้วจ้า อือหือหอมทวนทวน
เติมน้ำปลานิดนึง
อยากจางจักหน่อยจ้า
ปลาร้าเค็มไม่พอเนาะ
<laughs> แกงเห็ดปวกไก่น้อยว่าสิแกงเห็ดปวกไก่ใหญ่ผัดว่า ได้เห็ดปวกไก่น้อยหลายแล้วก็เลยเอาอันแกงเห็ดปวกไก่น้อยจ้า
แซ่บเรียบร้อย
อือหือแซ่บ
โอ้แม่ก็ออกมานาพอดีครับผม เมื่อเช้านี้ไปไหนแม่
ดำนารับจ้าง
โอ้โหดำนารับจ้างนะครับ มาตักเลยครับผมหิวข้าวแล้ว ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงนิดๆนะครับผม
นิดนิดจ้า
ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงเลย
กระเพาะขึ้นเรียบร้อยจ้า
อืมแต่แซ่บเลยเนาะ
เป็นตาแซ่บหลายเด้
โอ้ยสีสันนะครับผม
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
ทานข้าวด้วยกันครับผม แกงเห็ดแซ่บๆ
แม่มาแต่ดำนาพอดีเห็ดกินแล้วเลย
เดี๋ยวเที่ยงเลยบอลนี้
ป้าขึ้นไปเก็บนะความคักแม่
คืออะไร
อยู่ทางอันเหงากกข้อเฮานะ
เออ มันออกบ่
เห็ดปวกไก่น้อยนะจ้
ครับ
อืมยังนะลูก
า
ยังบ่
น้ำทั้งหลาย มือยำประมาณกี่เล็บมือนี่
อืม แม่ว่ามันสิบ่ออกยาวเหลือนี่ ยาวเหลือ
ดอกใหญ่ได้
อัน
เฮ็ดนี่มันงามเด้อ
กำลังจุ่มๆแม่
เออเออ
บ่มีดอกบานเลย
พอดีงามจ้าเก็บก็เก็บสบายอีกเด้
อีพ่อบอกบ่ ร่างขึ้นไป
พอเห็นเมื่อเช้านี่
อืม พอดีแม่สิเก็บ
ยังมีดอกตูมอยู่หลายฮะ พอดีเหมาะเจาะเลย เหลืออยู่นิดนึง เอาไว้นึ่ง
มันด่างใช้ได้เฮ็ดนะ ดอกคักพร้อม
ดอกใหญ่ๆแม่
อืมมันใหญ่มันยาว ทางข้างพี่จะออกบ่
ข้างหลังยังบ่ออก
บ่เออ
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้เด้อจ้าขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดีจ้า